จะต้องรั่วไหลไปทางไหนบ้าง
เงินที่ได้มาเนี่ยได้มาจากลูกค้า
ครับ
แต่ว่าทุกๆเที่ยงคืนเอาเป็นว่าทุกๆเที่ยงคืน
อือฮึ
ก็พวกยากุซ่าเนี่ยเขาก็จะแวะมาเก็บ
ครับ
เก็บทุกคืน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ ก็จะต้องเสียเบี้ยบ้ายรายทางต่อไปอีกเป็นต้นว่าพอถึงปลายเดือนก็อาจจะมีการมาชวนเข้าไปเล่นปาจิงโกะ
ครับ อือฮึ
แม้บางคนไม่อยากเล่นนะก็ต้องไปเล่น
ครับ
ก็ต้องไปเล่น
อือฮึ
เห็นว่าเก็บเงินได้เยอะแล้ว
ครับ
หรือไม่ก็คนไทยยืมกันเอง
อือฮึ
หรือไม่ก็ มีการเอาของขวัญมาส่งให้ถึงที่ห้อง
ครับ
จะเป็นถุงยางอนามัยจะเป็นดอกไม้จะเป็นอะไรสุดแท้แต่แล้วก็ต้องเสียเงินค่าค่าของขวัญนั้นให้
อือฮึ เอาอย่างนั้นจะเรียกว่าของขวัญนะครับของขวัญก็ต้องเอามาให้ใช่ไหมฮะ
ก็คือบังคับขายนั่นเองแหละครับแต่ว่าในสไตล์ของเขาก็เรียกว่าเอาของขวัญมามอบให้
เหรอครับ คือแก๊งยากูซ่าเอาของขวัญมามอบให้ผู้หญิงที่ตัวเองดูแลอยู่
ครับ
เสร็จแล้วผู้หญิงนั้นก็ต้องให้จ่ายตังค์
ก็ต้องจ่ายไปเพราะถ้าไม่จ่ายก็อย่าหวังว่าจะได้ทำมาหากินต่อไปเลยซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นปั๊บเนี่ยคนเหล่านั้นเขาถือว่าเขาลงทุนลงแรงมาถึงขนาดนี้แล้วบางคนถ้าสมมุติว่าติดอยู่ถ้าภาษาของคนที่นั่นเขาเรียกว่าติดเป็นกี่ใบกี่ใบเนี่ยนะครับติดแท็กกี่ใบ
อ๋อ ครับ ครับ อือฮึ
แต่ความหมายของผู้ชมในเมืองไทยก็ต้องบอกว่าคุณเป็นหนี้สินเขาอยู่เท่าไหร่
ครับ
ใช้หนี้มาจนเกือบจะหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั้น
ไปถึงเนี่ยที่ที่คุณวีระศักดิ์มีข้อมูลเป็นหนี้เท่าไหร่ก่อนไปถึงเนี่ยเหยียบญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
เหยียบปึ๊บญี่ปุ่นปั๊บเนี่ยยังไงก็ต้องล้านหนึ่งละตอนนี้นะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ครับ
บางกรณีล้านกว่าๆนะครับแล้วก็ทำงานใช้หนี้มา
อือฮึ ครับ
ทำงานใช้หนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งสมมติว่าผ่านไปประมาณ ห้าหก เดือนละ
ครับ
กำลังจะครบอยู่แล้ว
อืมฮึ
ยากุซ่ากลุ่มนี้หรือว่าผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ยังหน้าตาดี
ครับ
ยังทำงานได้อีกเยอะเพราะนั้นเขาทำได้สองอย่างหนึ่งขายเด็กคนนี้ให้กับอีกเจ้าหนึ่งไปเลย
ครับ
อีกเจ้าหนึ่งเขาไปเขาบอกเขาไม่รับรู้แล้วนะเขาซื้อฉันซื้อเธอมา
อือฮึ
ด้วยราคาเท่านี้เพราะนั้นเธอต้องทำงานใช้หนี้ฉันต่อไป
สมมติซื้อมาหนึ่งล้านบาทอ่ะอาจจะไม่ถึงห้าแสนเจ็ดแสนก็เป็นหนี้ต่อ
คือจริงๆผมเชื่อว่าเขาซื้อขายกันไม่กี่ตังค์หรอกครับแต่ว่ามาเอาเปรียบกับคนเหล่านี้
อ่าฮะ ครับ ครับ
โดยการบอกว่าเธอต้องทำงานใช้ละ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ นั่นก็ประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือ ใช้วิธีอยากจะให้เด็กกลับมาทำงานที่เก่าตรงนี้
ครับ
ก็จะยอมเสียเวลาหน่อยสะกิดตมจับเลย จับปั๊บก็ส่งกลับบ้านไปเมืองไทย
อือฮึ ครับ
เด็กกลับไปถึงแล้วเนี่ย ไม่เหลือเงินเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขารู้แล้วว่าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงินผ่านมือเขาแต่ละคืนเนี่ยไม่ใช่น้อย
ครับ
เขาจะยอมยอมขวัญขวายที่จะกลับมาให้ได้ซึ่งเขาจะไม่รู้เลยว่าถูกแก๊งนี้แหละหลอก ไอ้แก๊งเดิมนั่นแหละเพราะงั้นเขาก็จะมาวิ่งติดต่อนายหน้าเอเย่นคนเดิม
อือฮึ ครับ ครับ
ตัวนี้ฮะที่เราอยากจะเข้าไปจับกลุ่มให้ได้
อือฮึอือฮึ
เราอยากจะเข้าถึง
ครับ
เพราะพวกนี้ก็จะถูกส่งกลับเข้ามาใหม่
ก็คือว่าเอาละเงินมันผ่านเป็นล้านบาทเนี่ยนะใช่ไหมถึงไหมครับเป็นแสนถึงล้านบาทถ้าเกิดฉันไปโดยที่ไม่เจอกับไอ้พวกเนี้ยพวกที่ขูดเลือดไปเนี่ย
ใช่ ฉันก็คงทำงานไม่ได้
ก็คงอืม
เพราะฉะนั้นฉันขอกลับไปทางนี้ดีกว่า
ครับ
ก็ในที่สุดก็กลับมาทำงานให้พวกนี้ต่อไปอีก
ครับ
แล้วเวลานี้เนี่ย คนชนบทในอันนี้ผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในแทบทุกหลายๆประเทศพัฒนาแล้วในโลกเยอรมันญี่ปุ่นสวีเดน
ครับ ครับ
คือพวกเกษตรกรหรือว่าคนที่
ครับ
ทำงานในระดับล่าง
อืม
ของประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะหาผู้หญิงในประเทศของเขาแต่งงานด้วยเนี่ยยากละ
ครับ ครับทำไมนะฮะ
เพราะฉะนั้น เพราะว่าผู้หญิงในประเทศเหล่านั้นการศึกษาดีแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมองหาผู้ชายใส่สูทผูกเนคไทแต่งงานด้วยมีชีวิตในเมืองดีกว่า
อืม
พวกนี้เป็นเกษตรกรพวกนี้เป็นคนทำงานรับจ้างใช้แรงงานฉันไม่แต่งงานด้วยหรอก
ครับ
ถึงจะรวยฉันก็ไม่แต่งด้วย
อืม
คนพวกนี้ก็หาคู่สมรสทางไปรษณีย์หรือไม่ก็ไปขอมาจากเอเย่นให้หาให้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีคนมาเที่ยวบอกคนไทย
ครับ
บอกครบบ้างไม่ครบบ้างแล้วต่อให้บอกครบเนี่ยนะครับเมื่อไปอยู่ในสภาพเช่นนั้นแล้วเนี่ยพูดไม่ออกน้ำท่วมปากละเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้ละสามีขู่ละว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะ
อืม ครับ
หนึ่งยึดพาสปอร์ตเธอสองฉันไม่ให้เธอกลับบ้านนะเธอไม่มีสิทธิ์ละเธอเป็นสมบัติของฉันแล้ว
อืม ครับ
ถามว่าถูกกฎหมายไหมไม่ถูกหรอกครับแต่หญิงเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากครอบครัวที่ฐานะค่อนข้างยากจน
ครับ
หรือแม้จะมีการศึกษาอยู่บ้าง ก็จะถูกหลอกได้ง่ายอยู่นั่นเองว่า มันจะกลายเป็นตราบาปของเขาเพราะฉะนั้นเขาจะอดทนกัดฟันสู้เพื่อจะรอโอกาสว่ามันจะมีวันหนึ่งที่ดีขึ้นแต่แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกครับเพราะฉะนั้นนะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเข้าไปช่วย
ครับ
เรื่องช่วยช่วยเหลือตัวผู้หญิงเองที่ตกทุกข์ได้ยากเนื่องจากเข้าไปแสวงโชค
ครับ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือการพยายามเข้าถึงฐานข้อมูลที่จะสร้างความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน
อืม
ของไทย เอ็น จี โอ ไทย เอ็นจี
ครับ
โอ ในประเทศญี่ปุ่น เอ็น จี โอ ในทั่วโลกเลยนะฮะเครือข่ายแม่บ้านไทยในต่างประเทศ
อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนหน่วยงานองค์การระหว่างประเทศและรัฐบาลคือทำทั้งสี่ระดับ
อืม อืม ครับ
ถ้าเราใช้แค่เสียบปลั๊กระดับใดระดับหนึ่งนะฮะแล้วมันไม่เดินเนี่ยนะครับความทุกข์ก็ยังตกอยู่กับคนไทยต่อไปถามว่าคนเหล่านี้เข้าไปทำไม
ครับ อืม ครับ
คำตอบก็คือว่าเข้าไปแสวงโชค
อืม
ถามว่าทำไมต้องไปแสวงโชคก็เพราะอยู่เมืองไทยเขาคิดว่าเขาไม่มีทางออก
อืม
เขาคิดว่าไปอย่างนั้น รู้ละคนส่วนใหญ่รู้ว่าไปญี่ปุ่นไปต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
งานเนี่ยหนักนะ
อืม
ทารุณนะ
ครับ
วิตฐานนะ
ครับอืม
แต่เขาเชื่อว่าเขาเองจะโชคไม่ร้ายขนาดนั้น
อืม
แต่แล้วไปถึงเนี่ยมันก็จะมีคน ไปโยนแบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เกิดท้องหรือติดโรคขึ้นมา
อืม ครับ
พอติดโรคปั๊บเนี่ยตอนนี้ยุ่งละ
ครับ
ก็ไปท้องแท้งทิ้ง
ครับ
ลูกที่คลอดออกมาเวลาเนี้ยอยู่ที่เทศบาลนครโตเกียว
ครับ
เลี้ยงดูให้อยู่เนี่ยประมาณเกือบสามสิบคน
อืมที่เป็นคนไทย
เป็น เป็นเด็กไทย
อืม
เกิดมาจากหญิงบริการ มีแม่แต่ว่าแม่เลี้ยงไม่ไหวเพราะแม่ต้องไปค้าบริการด้วยอะไรด้วยแล้วแม่ก็มาฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์แล้วแม่ก็ไปค้าบริการต่อ
ครับ ครับ อืม อืมที่นู่นไม่ต้องไปวางทิ้งไว้ที่ไหนนะครับ ของเขา
เขาก็ไม่มีอย่างนั้นนะฮะคือคือ
อ่าฮะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาไปไว้ที่ไหนได้ไปฝากเลี้ยงแล้วบางทีแม่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
แม่ถูกจับส่งกลับบ้านไปแล้วหรือว่าแม่เลยเตลิดเปิดเปิงไปแล้ว
อืม ครับ
เด็กเหล่านั้นก็จะโตอยู่ในสถานสงเคราะห์ทีนี้ถ้าไปดูตามเงื่อนไขกระบวนการกฎหมายในญี่ปุ่นก็คือว่า
ครับ
เขาจะเลี้ยงเด็กเหล่านั้นจนกระทั่งอายุสิบแปดปีแล้วก็ส่งกลับมาประเทศไทย
อืม อืม
ซึ่งถ้าเรารอจนถึงวันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กเหล่านั้นจะกลับมาแล้วเป็นปัญหาของตัวเขาเองและเป็นปัญหาของสังคมต่อไปด้วยเพราะว่า
ครับ
เขาจะไม่มีวันได้สัญชาติญี่ปุ่น
อืม
ประการแรก
ครับ
เพราะถือเป็นลูกที่เกิดนอกสมรส
ครับ
สอง เขาอยู่ที่นั่นไม่ได้อีกแล้วแต่เขาไม่ได้มีการศึกษาวัฒนธรรมไทยไหว้ก็ไม่เป็นผู้ไทยก็ไม่เป็น
ครับ อืม ครับ
ขนบธรรมเนียมไทยไม่รู้เรื่อง
แล้วจะมาอยู่เมืองไทยได้ยังไง
แล้วอยู่ดีๆส่งกลับมาอยู่เมืองไทยกลายเป็นเด็กอายุสิบแปดที่เข้มแข็งแข็งแรงมากเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วมาอยู่เมืองไทยในฐานะที่เป็นสัญชาติไทย
อืม
แล้วแล้วใครจะทำอะไรกับมันต่อไป
อืมอืม
คำถามก็คือว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีคนไปเสียบปลั๊ก
ครับ ครับอืมครับคุณอุษาครับในในส่วนของของของมูลนิธิผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ประสานงานได้ทำอะไรในการแก้ปัญหานี้กับ กับทางญี่ปุ่นเขาบ้างยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้เราก็คงในแง่ประสานงานระดับ เอ็น จี โอ ด้วยกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของมูลนิธิเนี่ยรวมถึงองค์กรที่ทำงานในระดับเครือข่ายเนี่ย อย่างเช่นองค์กรนิรโทษนิรโทษกรรมสากลเนี่ย
ครับ
ก็ได้ศึกษาว่าสภาพของผู้หญิงที่ไปตกเป็นผู้เสียหายของการค้ามนุษย์เนี่ยถูกปฏิบัติจากรัฐบาลประเทศต่างๆอย่างไรบ้างนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการวิจัยอย่างเช่นมูลนิธิก็จะ สัมภาษณ์ผู้หญิงที่ถูกส่งกลับมา
อืม อืม
แล้วก็หลายประเทศเนี่ยเราก็จะพบว่าเหมือนกับผู้หญิงไทยในญี่ปุ่นก็คือว่าผู้หญิงอาจจะกลัวตำรวจมากกว่ากลัวพวกนักค้ามนุษย์มากด้วยซ้ำไปนะคะก็คืออย่างที่คุณวีระคุณวีระศักดิ์บอกว่าอยู่ไปเนี่ยถ้าไม่ได้ครบตามแท็กเนี่ยก็ไม่อยากกลับบ้าน
ครับ อืม ครับ
อยู่ในสภาพที่ถูกเขาหักเปอร์เซ็นต์ยังไงเนี่ยนะคะถูกกดขี่เอาเปรียบยังไงเนี่ยก็ยังต้องทนนะคะหลบตำรวจทั้งๆที่ถ้ามองในแง่ของในแง่ของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาคือผู้เสียหายแต่ว่าเขายิ่งต้องการที่จะให้ไกลจากตำรวจมากที่สุดเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องมีการรณรงค์ในระดับสากลด้วยซึ่งทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะอาจจะสนใจประเด็นอื่นมากกว่านะคะซึ่งยังไม่มองเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่จะต้องให้การคุ้มครองนะคะค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ ในในส่วนของการสกัดกั้น
ค่ะ
ให้ความรู้ที่พูดพูดกันมาเป็นสิบปีเนี่ยนะครับแล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยสภาพปัญหาแบบนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิผู้หญิงที่ทำงานที่ว่าอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานในชนบทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พบความเปลี่ยนแปลงในด้านทัศนคติอย่างไรบ้างหรือไม่ของผู้หญิง
ค่ะ
ต่อเรื่องนี้
คือต่อเรื่องนี้เนี่ยเนื่องต้องยอมรับส่วนหนึ่งเลยนะคะว่าการเดินทางการอพยพย้ายถิ่นเนี่ยเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็
ครับอืม
การเดินทางไปต่างประเทศอพยพไปทำงานต่างถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาช้านานแล้วผู้ชายไปซาอุไปไหนต่อไหนผู้หญิงก็ไปไปเป็นแม่บ้านเพราะฉะนั้นการการเดินทางไปอย่างเงี้ยมันยิ่งมากขึ้นในระบบโลกาภิวัตน์ตอนนี้นะคะแล้วก็ทางเลือกทางเศรษฐกิจของผู้หญิงเนี่ยต้องยอมรับว่าน้อยลง
ครับ อืม ครับอืม ครับ
นะคะอาจจะมีช่องทางมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นมีเงินทุนเยอะๆนะคะมีช่องทางลงทุนไปเล่นหุ้นแต่ว่าผู้หญิงระดับที่อาจจะจบปริญญาตรีรู้สึกว่าจะมีจำนวนมากขึ้นแต่ว่าโอกาสในการทำงานเขาเนี่ยก็ยังจำกัดเหมือนเดิม
อืม อืม ครับอืม
นะคะ นั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์เหมือนกันที่ทางมูลนิธิเนี่ยพยายามที่จะแสวงหาความร่วมมือนะคะว่าจะ
ครับ
รณรงค์ยังไงให้คนในชุมชนในหมู่บ้านอบตนะคะรวมถึงแม้แต่อบจเนี่ยริเริ่มที่จะต้องสนใจปัญหาเหล่านี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ ในส่วนที่คุณอุษาพูดเมื่อต้นรายการที่บอกว่ามีคนเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าจะหา
ค่ะ
คนไปแต่งงานกับชาวญี่ปุ่นแลกกับเงิน
ค่ะอืม
ห้าพันบาท
ค่ะ
ก็มีคนที่เชื่อเขาใช่ไหมครับที่ไปด้วย
ใช่ค่ะมีคนเชื่อด้วยเพราะว่าบางทีคนเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นคนในหมู่บ้าน
ได้ไปคุยกับคนคนนั้นไหมครับได้ไปคุยกับเขาไหม
เป็นถ้า ค่ะได้ได้คุยก็มีแม้แต่ผู้นำสตรีบางคนเนี่ยก็ยังมาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยมีคนมาชวนนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่หลงเชื่อตาม
ครับ อืม
เอเย่นจังหวัดนี่คะเพราะว่าเขาก็จะเข้าตามพวกนี้เครือข่ายเป็นผู้นำเป็นทางธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผู้หญิงในชุมชนเนี่ยก็จะเชื่อเชื่อถือถ้าเผื่อว่าคนนั้นเนี่ยไม่มีข้อมูลว่าการทำไปลักษณะอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นการชักจูงให้ไปเป็นเหยื่อของกระบวนการค้ามนุษย์ได้
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ก็บอกกับลูกคนคนในหมู่บ้านว่าไปกับเขาเถอะ
ค่ะ
รู้จักกันไปแล้วดีอะไรทำนองนี้
ใช่ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่านิยมของการแต่งงานกับชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
นะคะข้อมูลที่ทางทางบ้านศาลาที่บอกว่าผู้ชายชาวต่างชาติทุบตีด้วยเนี่ย
อืม ครับ
มันยังไปไม่ถึงในหมู่บ้านนะคะก็คนยังมีทัศนคติค่านิยมว่าผู้ชายไทยชอบทุบตีนะคะ
อืม อ่าครับ
มีปัญหาทอดทิ้งนะแต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะใจดีมากกว่าแล้วก็เงินเยอะกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีลักษณะที่แต่แต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความว่าไม่ดีหรือไม่ดีต่างจากผู้ชายไทย
อืม ครับ ที่คุณอุตสาได้ไปคุยกับคนที่เขาถูกชักชวนเคยคุยกับคนที่เขาตัดสินใจไปไหม
ค่ะ เอ่อเคยมีเกือบจะไปแล้วก็ในที่สุดเปลี่ยนใจไป
ครับในตอนแรกที่คนที่เกือบจะไปเนี่ยเขาให้เหตุผลยังไงที่เขาไป
เปลี่ยนใจไม่ได้ไป ค่ะ เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าในในหมู่บ้านไม่มีงานทำ
ครับ
แล้วก็มีบางคนเนี่ยก็มีลูกต้องเลี้ยงดู
อืม
นะส่วนหนึ่งก็อาจจะแต่งงานหรืออายุยี่สิบก็
ครับ
ยังอายุไม่มากแต่ว่าความรู้สึกที่เขาต้องการจะสละตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะให้ครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยมีเงินทุนการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเหมือนกับว่าไปได้ทุนก้อนหนึ่งกลับมา
ฮะ อืม รายนี้รายนี้ครับรายนี้เข้ามาชวนไปทำงานหรือชวนไปแต่งงานหรือชวนไปอะไร
เอ่อชวนนี้รายนี้เนี่ยชวนไปเย็บผ้าที่ญี่ปุ่นแต่เนื่องจากว่าคนก็ไม่ทราบว่าการเย็บผ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้ผ่านทางโรงงานเนี่ยนะคะก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ครับ อืม ครับอืม
ไม่ได้ผ่านโควต้าอะไรเงี้ยนะคะ
เขาก็ไม่รู้
เขาก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็มีกระบวนการที่จะให้ข้อมูลเขาว่า
อืม ครับ
ชักจูงไปแบบนี้เนี่ยเสี่ยง
อืม
คือเราไม่สามารถจะบอกเขาว่าอย่าไปนะแต่ให้เขารู้ว่าอันนี้คือเสี่ยง
ครับ อืม
นะคะเพราะว่าคนอื่นเป็นในหมู่บ้านไปเนี่ยถึงแม้จะเป็นสภาพผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
บางคนก็ยินยอมที่จะเสี่ยงไป
อืมเพราะว่าถือว่ายอมเสี่ยงละเอาละได้ไปทำภารกิจสำคัญในชีวิตละไปเสี่ยงไปเผชิญโชคชะตาเพื่อให้ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องอยู่สุขสบาย
เพียงแต่ว่า ค่ะ ค่ะใช่ คือมูลนิธิทำแบบสอบถามขึ้นมานะคะปัจจุบันเนี่ยกำลังทดสอบอยู่เพื่อจะให้คนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยได้ดูว่าการเดินทางไปของตัวเองเนี่ยเสี่ยงแค่ไหนอย่างเช่นไปทำงานในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็ให้เลือกเอาว่าตัวเองอยากไปทำงานแบบไหนคนที่เป็นเอย่าเอเย่นมาชักชวนเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างแล้วตอนหลังเราก็จะมีคะแนนให้
ครับ อืม อืม ครับ อืม
รวมคะแนนว่าโอเคถ้าได้ระดับคะแนนขนาดนี้หกสิบเนี่ยแสดงว่าเสี่ยงมาก
ครับ คุณอุษาเคยเจอไหมชาวบ้านบอกอืมมาจุ้งอะไรนี่กำลังจะได้ไปเงินเดือนแล้วเป็นหมื่นนะนะกลับมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นการทำแบบสอบถาม
ลูกเมียจะสบาย
การทำแบบสอบถามเนี่ยจะไม่ใช่เพื่อที่จะให้เขาไม่ได้บอกเขาว่าอย่าไปเพียงแต่ว่าให้เขาได้คิดนะการตัดสินใจของคนเนี่ยจะต้องมีข้อมูลนะคะแล้วก็ที่รอบด้านด้วยแล้วถึงที่สุดจะไปเนี่ยจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดตกระกำลำบากเนี่ยจะติดต่อบ้านศาลาได้ที่ไหนนะคะจะติดต่อองค์กรที่นู่นได้ที่ไหนมีเบอร์ของสถานทูตนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
ได้โทรติดต่อได้ด้วย
อืมครับครับคุณพิพัฒนาครับเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องของ มีคนไปชักชวนบอกว่าให้ไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่ญี่ปุ่นไปทำงานอย่างโน้นอย่างนี้บอกว่าไปแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นผู้ชายญี่ปุ่นใจดีแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็ได้เงินเยอะเนี่ยนะครับเท่าที่ไปอยู่เนี่ยฮะจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
ภาพหลอน ภาพหลอน
ภาพหลอนนะครับถ้าที่ไปทำงานไปโชว์การเต้นรำการรำที่
ที่ญี่ปุ่น
ที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผู้ชายญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
แต่จริงๆเวลาเขามาเที่ยวอ่ะใครมาเที่ยวก็ใจดีแหละ
อืมตอนนั้นใช่ไหม
เพราะว่าเขาเขามาเที่ยวอ่ะเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ถ้าเกิดจะไปอยู่ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ครับ ครับ ครับ
ในความรู้สึกคือมนุษย์ผู้ชายที่ไหนก็เหมือนกัน
อืม
นะจริงๆแล้วมันก็เหมือนกัน
ครับ
คือ แรกๆที่อยู่ด้วยกันมันเหมือนเนี่ยแบบยังไม่มีอะไรที่จะสื่อว่าเอ้ยไม่ดีนะแต่อยู่ไปอยู่ไปมันก็จะออกกันมาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม อืม ครับ
ผู้ชายก็เริ่มทนไม่ได้เออใช่ใช่มันคือปกติ
อันนี้ก็เรื่องปกติถ้าอย่างนั้นก็ที่ผู้ชายญี่ปุ่นก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายกว่าผู้ชายชาติอื่นนะสิ
ปกติปกติ
อ่าฮะแต่เมื่อกี้สักครู่คุณคุณแม่บอกว่าเป็นภาพหลอนเนี่ยมันยังไงภาพฮะครับ
แต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันมันดูเหมือนใจดีเนาะแต่เริ่มกฎมันเริ่มออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆพออยู่กันไปเพราะว่าเพื่อนแต่งงานหลายคู่ไง
ฮะ ครับ ครับ
แล้วบางคนเขาก็ทนได้บางคนก็ทนไม่ได้เขาก็กลับ
มีผู้ชายญี่ปุ่นมาจีบบ้างไหมตอนนั้น
ตอนนี้เหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นอ่ะตอนที่อยู่เนี่ยนะครับ
ตอนนั้นอะ มี
มีนะฮะ
แต่เรารู้สึกว่า